รีโมทก็เป็นเหมือนของเด็กเล่นนะ จะไม่มี rudder มีแต่ aileron แล้วก็ elevator แล้วก็ A B C A นี่ก็จะเป็นการไอ้เชี่ยอะไรเนี่ยกูยังไม่ <laughs> ยังไม่ทันได้บิน ลมพัดตกเลย นี่อาจจะเป็นการรีวิวครั้งสุดท้ายนะในเรื่องของวัตถุ แล้วก็เป็นการบินเครื่องบินที่เป็น Electric ducted fan หรือว่า อี ดี เอฟ เนี่ยครั้งแรกในชีวิตของผมตั้งแต่เล่น อาร์ ซี มา ยี่สิบ กว่าปี ไม่มีโอกาสเลยที่จะได้บินเทคโนโลยีแบบนี้ เนื่องจากว่าส่วนใหญ่ก็จะเล่นฮอนะ จนกระทั่งในปัจจุบันเนี่ยมีการผลิตเครื่องบินแบบนี้ในราคาพันกว่าบาทพร้อมบินเนี่ย ผมก็เลยคิดว่ามันน่าสนใจนะแล้วที่บอกว่าอาจจะเป็นการรีวิวเรื่องวัตถุโลกโลกครั้งสุดท้ายเนี่ย เพราะผม ผมเบื่อหน่ายกับระบบของ YouTube ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันใช้ เอ ไอ หรือใช้อะไรสักอย่างในการตรวจสอบในช่องนั้นๆน่ะว่าถ้าสมมติเคยเป็นช่องที่ทำเกี่ยวกับมือถือหรือเทคโนโลยีอย่างเดียว มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นไปตลอด ถ้าเกิดมีคลิปที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยโผล่มาเนี่ย คลิปนั้นเนี่ยมันเหมือนกับจะถูกปิดกั้นการมองเห็นนะนะ ซึ่งมันมันแย่มาก เพราะว่าช่องผมเนี่ยเป็นลักษณะของวาไรตี้นะแล้วก็มีคอนเทนต์หลายอย่างทั้งการเมืองศาสนาสังคมสิ่งแวดล้อมอะไรพวกนี้ทีนี้พอมันเป็นอย่างนี้แล้วมัน มันไม่รู้จะทำไปเพื่ออะไรนะทำไปก็เสียเวลาเปล่า แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าผมเนี่ยมีจิตที่น้อมไปทางเนคขมมะสังกัปโปนะคือออกจากกามนะมีดำริในการออกจากกาม มันไม่ค่อยรู้สึกว้าวกับอะไรก็ตามนะ มันเบื่อละนะเบื่อเรื่องโลกโลกตามนั้นแล้วกันลองดูซิว่าจะเป็นยังไงสำหรับลำนี้ ซึ่งเป็น อาร์ ซี ที่เลียนแบบสไตล์ของจีนที่กำลังอยู่ในการพัฒนาอยู่นะชื่ออะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ตอนนี้ก็ลมแรงสุดๆเลยด้วย ตัว A เนี่ยจะเป็นการใช้ไจโรเต็มรูปแบบนะ จะมีการจำกัดระยะการเลี้ยวอะไรต่างๆ ในการเอียงเนี่ย ถ้า B เนี่ยก็คือกลางๆ ไจโรคุมกลางๆ แต่ถ้า C เนี่ยไจโรไม่คุมเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยจะบินผลัดแผลงได้เต็มที่ ในเสียงที่ได้ยินเมื่อกี้น่าจะเป็นเสียงการนับเวลานะ ว่ามันผ่านไปแล้วกี่นาที ก็เมื่อกี้ เอาไม่อยู่นะ เพราะว่ามีลมกดลงมาแรงมาก ทำให้ชน บริเวณแถวนั้น ผลที่ได้ก็ อย่างที่เห็นนะ หัวด้านหน้ามันที่เป็นจะงอยปาก หายไปเลย ซึ่ง เดี๋ยวต้องหากระดาษหาพลาสติกอะไรมาม้วนๆทำใหม่ ก็ไม่ซีเรียส ส่วนความเสียหายที่เห็นก็ อย่างที่เป็นเนี่ยนะ มันก็มีรอยร้าวบ้างอะไรบ้างแต่อย่างอื่นเนี่ยปกติ นี่นะให้เห็นนะเพราะว่า ลมมันแรงขนาดไหน คือถือเฉยๆเนี่ย แทบจะบินเองเลย เพราะฉะนั้นไม่ง่ายนะควรจะ บินในช่วงเวลาที่ลมสงบกว่านี้ซึ่งผมไม่มีเวลานะ ผมไม่มีเวลาแล้วผมต้องบินตอนนี้เลย อ่ะต่อตอนนี้สองนาทีกว่า มันเอาไม่อยู่จริงๆสำหรับ ลมที่แรงขนาดนี้ ไจโรที่คอยควบคุมแผนหางเนี่ย เอาไม่อยู่นะมอเตอร์ก็เอาไม่อยู่เพราะว่าไม่ใช่ มอเตอร์ brushless รุ่นนี้คือมอเตอร์ brush มอเตอร์แปรงถ่านธรรมดา ตกที่เดิมเนี่ยสองรอบแล้ว ถ้าในอนาคตมีโอกาสก็จะ ลองรุ่น brushless ซึ่งราคามันจะโดดไป ประมาณ สามพัน เลยนะ ตอนนี้ยังเป็นมือใหม่ สำหรับ ducted fan เอาแค่นี้ ก็เป็นอันสิ้นสุด การ first flight นะ เพราะว่าบริเวณส่วนหัวเนี่ยมัน ขาดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ก็ไม่ยากนะ ใช้กาวที่มันมีมาให้ ถึงว่าให้กาวมาหลอดโคตรใหญ่เลยคงจะเพื่อการนี้ และนี่คือสภาพภายใน ก็จะประมาณนี้ ช่องใส่แบตเตอรี่ นี่ก็แบตเตอรี่ประมาณนี้ เป็นการ first flight แล้วก็จบ flight แรก เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ในสภาพลมที่ วินยูชนเนี่ยไม่มีทางที่จะบิน ถ้าจะบินต้องเป็นลำที่มีกำลังเยอะกว่านี้มากๆนี่มันแค่ พันแปดร้อย บาทเท่านั้น แต่มันก็คือเงินนะเพราะฉะนั้นต้องบินให้คุ้ม ก็เมื่อกี้บินไปประมาณสี่นาทีกว่าๆยังเหลือแบตเตอรี่อีกนะแรงยังดี แต่ด้วยสภาพที่เห็นเนี่ย ไม่สามารถบินได้อีกต่อไป เอาเป็นว่า คนที่สนใจนะ อยากลอง อี ดี เอฟ ในฝัน ก็ไปดูลิงก์ใต้นี้แล้วกัน นะ เดี๋ยวจะแนบไว้ให้ โอเคนะ นี่คือสภาพของเครื่องบินที่เมื่อต้นคลิปนี้ยังสมบูรณ์นะ ใหม่แกะกล่องเพิ่ง first flight ไป ผ่านไปไม่กี่นาทีก็เป็นอย่างที่เห็น ตกไปทั้งหมด ยี่สิบ กว่ารอบ เห็นไหมว่า มันสอนอะไรเรา นะถ้าเป็นคนงี่เง่า เล่นโดยใช้เพื่อความบันเทิงอย่างเดียวนะ มันก็จะ ไม่เกิดอะไรขึ้นมา ก็โอเคสนุกสนานเมามันไป แต่การที่ผมเห็นแบบนี้เนี่ย กับการ บิน อาร์ ซี มา ยี่สิบ กว่าปี ตั้งแต่เฮลิคอปเตอร์ลำแรกๆเนี่ยที่บินตอนยังเป็นเด็ก แล้วมันหายไปในพงหญ้าหลังบ้านภายในระยะเวลาประมาณ สามสิบ วิหลังจากแกะกล่อง รวมถึงเครื่องบินโฟมก่อนหน้านั้นที่เด็กมากๆเลยนะ ที่พ่อซื้อให้ ปรากฏว่าบินไม่ได้ตั้งแต่แกะกล่อง แล้วก็ต้องอยู่กับมันตลอดซัมเมอร์ เป็นระยะเวลาร่วมเดือน โดยที่วางไว้เฉยๆ จนกระทั่งเมื่อโตมาแล้วก็เห็น เนี่ยการเปลี่ยนแปลงแบบเนี้ยซึ่งซึ่งหน้า นี่แหละคือ คือทุกข์นะทุกข์ที่เป็นลักษณะของสิ่งที่มัน มันไม่สามารถทนอยู่ได้แล้วก็มันแตกสลายเห็นไหม มันแตกสลาย ทุกข์ ไม่ได้หมายถึง สิ่งที่เป็นนามธรรมอย่างเดียวนะ แต่อะไรก็ตามทั้งนามธรรมทั้งรูปธรรม ที่มันไม่สามารถคงอยู่ในสภาพนั้นๆได้ มันมีการเปลี่ยนแปลงมันมีความตายไปที่สิ้นสุด ดังนั้นช่องนี้ก็คงจะ เป็นสไตล์แบบนี้แหละนะ ถ้าต้องมีการพูดถึงวัตถุอะไรก็ตาม ก็จะมีการพูดเรื่องแบบนี้ควบคู่กันเสมอ ให้เห็นธรรมด้วยไม่ใช่ว่าเอาแค่มันอย่างเดียว เนาะสำหรับลำนี้เดี๋ยวมันก็กลับมาบินได้สมบูรณ์เหมือนเดิม นะแต่ ร่องรอยเหล่านี้มันจะไม่หายไปนะ ฉันใดก็ฉันนั้นมันเหมือน อนุสัยคือความเคยชินที่นอนเนื่องอยู่ในสันดาน ที่ทำให้รู้ว่า กิเลสตัณหาเนี่ยยังมีอยู่นะ ถึงแม้มันจะซ่อมได้มันก็จะเป็นตรานะเป็นตราประทับอย่างนี้ นะแต่ถ้าจะไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้ไม่อยากให้มีร่องรอยเลยก็มีวิธีเดียวง่ายๆ ก็คือไม่ต้องมีลำนี้นะไม่ต้องซื้อมันมา แค่นั้นเอง ฉันใดก็ฉันนั้น ไม่อยากมีทุกข์ ก็ไม่ต้องเกิด แต่นั่นมันคือขั้นสุดนะมันคือขั้นสุดซึ่ง ผมยังไม่ได้ไปถึงขั้นนั้นณตอนนี้ดังนั้นจึงยังต้องมีการ รีวิวต่อไป เจอกันเมื่อชาติไม่ต้องการ จบ